โอเคสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ คือแค่จะมาบอกว่าวันนี้ผมอยู่ที่ หน้างานนะครับ จุด มาอยู่ที่หน้างานจุดที่มีแผ่นดินไหวนะครับก็ เป็นเพจ เจ เจ มอ เขตจตุจักรนะครับ ซึ่งตอนเนี้ย วันนี้ผมก็ จะมาไลฟ์แล้วก็ไม่ได้ไลฟ์เลยเพราะว่าอยู่หน้างานนะครับใครได้ยินเสียง ได้ยินเสียงชัดไหมครับลองพิมพ์หน่อยนะฮะ ตอนนี้กำลังอยู่หน้างานอยู่นะครับจุดที่ เหตุแผ่นดินไหวนะครับ แค่จะมาบอกทุกคนว่า ช่วง เมื่อสักครู่ครับเขามีการหลอกให้กดลิงก์โดยการอ้างข่าวแผ่นดินไหวแล้วก็หลอกให้ทุกคนกดไป พอเผลอไปกดปุ๊บก็ หลอกให้กดดูดข้อมูลกรอก ไม่ว่าจะเป็น username password หรือลิงก์อะไรต่างๆนะครับก็ระวังนะครับช่วงนี้อ้างข่าวแผ่นดินไหวแล้วก็มาหลอกให้เรากดลิงก์ไปนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าได้ยินไหมครับ ตอนนี้อยู่ครับพี่ครับ
อ๋อเราเป็นคนรายงานที่ส่งให้ในเวรนะ
ครับในเวรท่านผู้บัญชาการครับ
อ่าอ่า
ครับผู้บัญชาการบอกว่า
เราเอาข้อมูลของเราเป็นคนพิมพ์เอง
ครับเขาบอกให้ส่งตลอดครับ
เอางี้ได้ไหมอ่ะมีคนเฝ้าแล้วก็
ครับ ครับ
ดึงเขาเข้ากลุ่มไปด้วยเลย
ครับ
เองรายงานไม่ต้องรายงานถึงเราเลย
ครับ
อ่า
ได้ครับ ไปทางไหน
ทีนี้ไม่ไปไหนใช่ไหม
ก็พยายามจะไม่ ครับ
แล้วแล้วทางเนี้ยข้อมูลชันสูตร
ครับ
ตอนนี้ชันสูตรได้ห้า
ครับ
ไปฟังเอีกค่ะ
ลิ้มเดี๋ยวเวลาส่งข้อมูลให้ก็ส่งให้หมวดเขาด้วยแล้วกัน น้องอยู่โรงพักไหน
คือครับ
บางซื่อ
ผมว่าอาจจะเปลี่ยนเหมือนกันเพราะผมมาตั้งแต่เที่ยงแล้ว แล้วก็เริ่มไม่
โอเค ก็ จะบอกทุกท่านว่าให้ให้ระวังด้วยนะครับช่วงนี้มันหลอกให้กดลิงก์นี่ผมอยู่ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้พี่พี่อะไรนะครับพี่
พี่ปันครับ
ก็ มิจฉาชีพก็ยังยังแบบหลอกให้คนกดลิงก์
จริงเหรอครับ
คือสร้างลิงก์เป็นข่าวลิงก์ว่าลิงก์แผ่นดินไหวกดเข้ามาดูเลย
อ๋อ
คนก็ไม่รู้ก็ไปกด พอไปกดเสร็จก็โดน
โดนหลอก
ดูดข้อมูลบ้าง บางคนก็ไปกรอก username password บ้างเพราะอยากอ่านก็หลายคนครับพอดีผมจะเตือนภัยไลฟ์ทุกวันไลฟ์วันละนิดวันละหน่อยให้ให้คนแบบว่าไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ ก็ ตอนนี้วันนี้ไม่ได้ไลฟ์เลย <laughs> ก็อยู่หน้างานตั้งแต่บ่ายก็โอเคครับก็ อยากให้ทุกคนปลอดภัยนะครับแล้วก็อย่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ วันนี้อาจจะคุยด้วยได้ไม่นานนะครับเพราะว่า อยู่หน้างานอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ผมเห็นมีคนมาไลฟ์กันเยอะแยะเลยนะครับอินฟลูเอนเซอร์ วันนี้ก็ขออนุญาตให้ดูข้อมูล ก็มีผนึกกำลังทั้งทหารตำรวจมีทั้ง หน่วยกู้ภัยหน่วยกู้ชีพปภกทมนะครับ มาร่วมกันนะครับ ของผมก็จะเอาพวกโดรนมา เอา โดรนเอาหน่วยสายตรวจนะครับมาดูแลเรื่องการจราจรมาช่วยเหลือนะครับ เอาเป็นว่าวันวันนี้มีใครอยากสอบถามอะไรไหมครับพูดคุยกันได้ นะครับผมอาจจะไลฟ์ได้ไม่นาน สวัสดีครับสวัสดีครับคุณลิน สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับคุณเจน ก็ วันนี้ก็มาตั้งแต่พี่มาตั้งแต่กี่โมงพี่ปูนปั้น่
เอ อบ่ายโมงนิดๆครับ
บ่ายโมงน่าจะใกล้ๆกันผมกำลังปล่อยแถวปุ๊บยืนสั่นแบบนี้เลยแล้วก็ได้ยินวอว่ามีตึกถล่มก็เลยรีบมา มาถึงก็ได้ทันช่วยคนเจ็บออกไปรายรายรายหนึ่ง นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณกำลังใจทุกคนนะครับ ก็วันนี้อาจจะเตือนเตือนภัยไม่ได้แบบได้เรื่องได้ราวเท่าไหร่เพราะว่าค่อนข้างเหนื่อยเพราะมาตั้งแต่บ่ายแล้วก็อยู่ยาวเลยนะครับ อาจจะ แต่ก็ยังอยากจะมาทักทายทุกคนเพราะว่ารับปากไว้ว่าจะไลฟ์ทุกวันก็ไม่อยากเสียความตั้งใจแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายท่านรออยู่ว่าวันนี้จะไลฟ์หรือเปล่านะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับคือหลักการเนี่ยถ้าแผ่นดินไหวนะครับถ้าเรารู้สึกว่าแผ่นดินไหวในหลักการแรกเราต้องออกไปในที่โล่งนะครับอย่าอยู่ในอาคารอย่าอยู่ในตึก นะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับไม่ไม่ไม่อยากให้ ไม่อยากให้อ่าถ้าแผ่นดินไหวเนี่ยต้องวิ่งออกมาจากตึกแล้วก็ทุกครั้งมันจะมี after shock นะครับก็ไม่อยากให้อยู่ในตึกนะครับ มีคุณรู้บอกว่าตำรวจจริงหรือเปล่าตอนนี้เชื่อแล้วค่ะ ก็ตำรวจจริงครับตำรวจจริงนะครับ ตำรวจจริง ก็ตอนนี้อยู่ในหน้างานก็ โอ้ทุกคนช่วยกันมากนะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าขอให้ทุกคนปลอดภัยด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆ สวัสดีครับ ก็วันนี้มาเอาเป็นเรื่องง่ายๆเลยครับ ว่ามิจฉาชีพเนี่ยจะอาศัยสถานการณ์ที่แบบอย่างช่วงนี้มีอะไรกำลังดัง ข่าวอะไรกำลังดัง หรือไปคอมเมนต์ตามเพจต่างๆนะครับ เหมือนเป็นลิงก์ข่าวอ่ะชอบชอบเห็นคอมเมนต์ตามเพจต่างๆ แล้วเปิดลิงก์ข่าวว่าคลิกเลยอ่านเลยอ่านข่าวต่ออะไรพวกนี้ครับ ก็จะเป็นเป็นข่าวของมิจฉาชีพที่เราพอเรากดไปปุ๊บเราก็จะโดนดูดข้อมูลนะครับ ก็ไม่อยากให้ระวังกัน โอเคครับ เดี๋ยวพอดีเดี๋ยวผมขออนุญาตรับสายก่อนนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมรับสายแป๊บนึง สวัสดีครับ ครับเล็ก โอเค ครับผมครับ ครับก็กลับกลับมากลับมาที่เมื่อกี้เตือนภัยกันต่อ อย่ากดนะครับ ใครตามลิงก์ข่าวต่างๆ เนี่ยนะครับเขาชอบมามาคอมเมนต์ คือเวลาเราเล่นไม่ว่าจะเป็น Facebook เป็น TikTok หรืออะไรก็ตามถ้าเขามาคอมเมนต์ตามลิงก์ข่าว แล้วก็ให้เราคลิกลิงก์ไปเนี่ย หากเราคลิกไปอ่ะก็จะไปเจอมิจฉาชีพที่เขาวางโปรแกรมดักเอาไว้ บางคนไม่รู้นะว่าเอ๊ะต้องล็อกอิน Facebook ใหม่หรือเปล่า ต้องล็อกอินอีเมลใหม่หรือเปล่า เราไปคลิกเนี่ย เขาได้อีเมล บางที Facebook เราโดนแฮ็กไปเลยนะครับ ก็ต้องระวังนะครับ มิจฉาชีพจะอาศัยวิธีแบบนี้มาเนียนในการเอาข้อมูลจากเรานะครับ ก็วันนี้รู้สึกว่า อ่าใช่ใช่กดลิงก์ข่าวบ่อยมาก คือลิงก์ข่าวให้เราเข้าพวกลิงก์ข่าวจริงๆ พวกเว็บอ่าข่าวต่างๆ ข่าวสดมติชนไทยรัฐต้องดู ยู อาร์ แอล นะครับ ถ้า ยู อาร์ แอล มันแปลกๆเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นลิงก์ที่มิจฉาชีพวางดักเราไว้นะครับ ก็อย่าไปหลงเชื่อกดลิงก์ของมิจฉาชีพนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม ก็รับปากไว้ครับ รับปากไว้ว่าจะมาคุยกับทุกท่านทุกวันก็เลยวันนี้ก็ก่อนจะผ่านเที่ยงคืนไปเนี่ยก็เลยขอคุยกับทุกท่านหน่อยนะครับ ก็ดีใจที่ทุกท่านทักทายกันเข้ามานะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้างานตรงพื้นที่จตุจักรนะครับ เป็นตึกของสตงสามสิบชั้นที่ถล่มไป มี SMS แจ้งแผ่นดินไหวครับ เบอร์หนึ่งเจ็ดแปดสี่โอเคนะครับ คือมี SMS มาเนี่ยโอเคนะครับ คือ SMS ตอนนี้เขาจะไม่มีการแนบลิงก์มาให้กดละ ถ้าแนบลิงก์มาให้กดเนี่ย ถ้าเป็นจาก SMS เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นมิจฉาชีพนะครับ สวัสดีนะครับ ทุกท่านด้วยนะครับ ก็ดีใจครับ ดีใจที่ที่ได้เจอทุกท่านก่อนผ่านคืนนี้ไปนะครับ ตอนนี้ยังอยู่หน้างานอยู่นะครับ ก็มีทั้ง หน่วยหลายหน่วยมากมาช่วยกันผมเชื่อว่าตอนนี้หน้างานเนี่ยน่าจะเป็นหลายร้อยคนเลยนะครับที่มาช่วยเพราะว่าตรงพื้นที่ที่เกิดเหตุที่ตึกสตงสามสิบชั้นเนี่ยยังมี คนที่อยู่ในตึกเนี่ย เราคาดว่าเก้าสิบกว่ารายนะครับก็จะพยายามจะพยายามช่วยคนให้ได้ให้มากที่สุดนะครับคือเราเหมือนทำงานแข่งกับเวลานะครับนี่นะครับก็จะมี บรรยากาศนะครับรอบๆผมก็มา รับทางท่านผบตรก็มานะครับท่านผบชน ท่านรองนายกอนุทินก็มานะครับก็มาหลายท่านเลยครับวันนี้มามาในพื้นที่เกิดเหตุแล้วก็ มาให้คำแนะนำเอ่ยมาสนับสนุนมาให้ขวัญกำลังใจเจ้าที่ผู้ปฏิบัติงานนะครับ คนชวนให้กดลิงก์สมัคร TikTok เนี่ย มิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเจอกันใน TikTok แล้วหลอกให้เราไปแบบกดลิงก์คือคือไม่ใช่ว่ากดลิงก์แล้วแล้วโดนหลอกเลยนะครับมันก็จะมีจิตวิทยานะครับหลอกให้เราไปคุยหลอกให้เราไปแบบ add ไลน์หรือไปลิงก์เว็บต่างๆเหมือนเดิมครับถ้าใครเจอลิงก์เว็บพวกเนี้ยสามารถส่งมาให้ผมดูได้นะครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจด้วยนะครับวันนี้หน้าผมแบบ โซมากเพราะฝุ่นเยอะมากจริงๆ ฝุ่นแบบโอ้โหตอนนี้ก็เจ็บคอแต่ว่าเดี๋ยวกลับไปก็คงต้องอาบน้ำแล้วก็ต้องพักผ่อนแต่ยังไม่รู้ว่าจะกลับวันไหนก็กลับกี่โมงก็พยายามเต็มที่อยู่ตอนนี้นะครับ สวัสดีครับพี่สาครับมาดึกครับวันนี้ผมมาตั้งแต่บ่ายมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่เหตุตึกถล่มที่กรุงเทพครับที่เขตจตุจักรก็ ยังช่วยกันอยู่นะครับตอนนี้หวังว่าจะเจอผู้รอดชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับเราเรา เราทำงานแข่งกับเวลาครับ ก็หวังว่าจะเจอผู้รอดชีวิตเพิ่มขึ้น สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ คนนอนดึกเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยไม่น่าเชื่อเลย นี่ผมอยู่กับทีมงานผมกำลังทำอะไรอยู่
กำลังหาวิธีทำ
จะทำ dashboard เหรอ
ใช่ครับ
ไม่ dashboard เปิด Canva เลยก็ได้นะ
มัน
ไม่แล้วเราทำเป็นสี่เหลี่ยมแล้วเราแค่แก้ตัวเลขคือเราจะมีตัวเลขหลักอยู่แล้วแล้วเราก็แบบเดี๋ยวเราก็แก้พอมันมีเลขอัปเดตเราก็แก้เราก็ตั้งหัวข้อไงผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บอ่ายอดรวมเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยดีไซน์
วันนี้เป็นไงบ้างอ่ะ
Canva วันนั้นให้โหลดแอปไปแล้วนี่
โหลดมาแล้วครับ
ใช่ไหม
ทำแล้วเมื่อกี้มันมันต้องยอดมันไม่สรุปเองในตารางอย่างเงี้ยครับ
เออ แล้วใช่ใช่ใช่
มันต้องกรอกเอง
ไม่ไม่เราเราพิมพ์ว่า dashboard แล้วเดี๋ยวเราเราเราทำสวยๆคือเราค่อยค่อยค่อยแก้ไม่ต้องไปใช้ Excel หรอก เดี๋ยวเราค่อยแก้ทีละอันมันจะมันจะสวยกว่า นั่นแหละครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็โอเคครับคือที่เราห่วงเนี่ยเราห่วงกลัวตึกถล่มซ้ำเพราะว่ามันมีจุดพื้นที่โซนหนึ่งเราเราแบ่งเป็นสี่โซนครับ A B C D มันจะมีโซนหนึ่งที่อันตรายมีโอกาสที่จะซ้ำแล้วก็อาจจะเจอคนเพิ่มได้
ตอนนี้ตัวตัวที่ระบบระบบที่เราควบคุมไว้เอกสารก็เราเราตัวไหน
ครับ เอกสารคือหมายความว่า
การการติ๊กการติ๊กออก มีมีการทำเอกสารติ๊กออกไหมป่ะ
คนเข้าคนออกหรือว่าข้อมูล
ไอ้คนข้อมูลที่นำนำส่ง
ทาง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 เนี้ยครับทางทางนี้เขาจะมีการแจ้งวอกันมาตลอดแล้วก็
ไม่ใช่ดิหมายถึงว่าเราเรามีการบันทึกบันทึกไว้หรือเปล่าว่าเอออันนี้
ครับ เนี่ยครับเราเราเราจะมีอันอันนี้เราก็จะถ่ายภาพไว้ทุกเหตุการณ์ที่มีคนเข้าคนออกครับจะมีการบันทึก
หมายถึงเนี่ยไอ้ไอ้ มีมีมีการมีเอกสารบันทึกอะไร คนบาดเจ็บ
ตอนตอน ครับตอนนี้เราบันทึกเป็นแบบนี้ครับส่วน
ไม่มีเอกสารกระดาษไหม
ครับยังไม่บันทึกเอกดาษเรา
เอ๊ะเอ๊ะตำรวจเราอยู่ไหนวะเนี่ย
พอเราเขียนเสร็จปุ๊บเราก็จะถ่ายภาพแล้วเราก็อ่าเก็บรายไว้รายงานต่อ พอพอกระดานเต็มเราก็ลบแล้วเราก็ถ่ายภาพก่อนลบแล้วเราก็เขียนกระดานเป็นกระดานสถานการณ์ครับ
ยืนจนปวดหลัง
เจอเจอเจอสองกลุ่มกำลังกำลัง
ยืนจนปวดหลังแล้ว
เมื่อกี้ท่านผู้กำกับสน.บางซื่อนะครับก็มาถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ วันนี้ได้เห็นข่าวที่เมืองไทยน่าสงสารทุกคนมากและขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ
ย้าย
ขอบคุณนะครับคุณน้ำพริกขอบคุณนะครับ
ย้าย ย้ายไปทำไมเนี่ย
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้าชมติดงานขาวดำ
ย้าย ย้ายหนีตา ย้ายย้ายหนีตานีมามาเจอนี่
เอาไว้มาชมย้อนหลังนะครับคุณยายเหนียวแต่วันนี้ผมไม่ค่อยได้เตือนภัยเท่าไหร่เลยมาอัปเดตสถานการณ์เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุที่เหตุตึกถล่มนะครับตอนนี้
ย้าย ย้ายหนีเข้าสาร
นะครับ ก็
ตอนปีใหม่ก็รอบนึงนะ
หลายหน่วยงานมากๆครับตำรวจทหารกู้ภัยนะครับ
เอ้ยเอ้ยไอ้ตำรวจเราที่มัน มาประสานงานตรงเนี้ย
เมื่อกี้มีมีน้องอยู่คนหนึ่งครับที่ที่พี่แมนให้มา
มามาแล้วครับเมื่อกี้
เห็นท่านท่านไกรพงศ์โทรมาบอกว่าพรุ่งนี้จะส่ง ตำรวจ
ตำรวจ ตอนนี้กำลังทำความเข้าใจอยู่ว่าฝั่งเนี้ยเราจะให้รถเท่าที่จะเป็นเพราะตอนนี้เราเราได้
ครับ
เราได้รถทั้งหมดเนี่ยที่จะมาทำงานน่ะไปจอดที่สวนสมเด็จฝั่งตรงข้าม ร้อยกว่าคัน แล้วก็พอได้รับภารกิจเขาออกมา
ใช่ใช่เพราะตอนนี้รถรถใหญ่อะมันไม่ใช้อะไรก็
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคน
ยาชีพยังมี
ตอนนี้กำลังคุยภารกิจว่าพรุ่งนี้จะยังไง นี่ครับเพราะว่าตอนนี้เรายังมีโอกาสเจอคนอยู่ครับเราวางแผนมีจุดวางแผนทั้งหมดนะครับมีกระดานสถานการณ์ข่าว นะครับ ตอนนี้เข้าที่พักได้นะครับ After Shock ไม่น่าจะมีอะไรนะครับตอนนี้ก็คือค่อนข้างปลอดภัยละ สำหรับคนที่แต่ว่าต้องดูนะครับโครงสร้างตึกของตัวเองอาคารตึกของตัวเองถ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเดิน
ตึกใคร
ครับ
กับพี่หยามก่อน
เจอครับเจอครับ
พี่พี่พี่หยามกลับเข้ามาอย่างเงี้ยครับ ครับท่านผบชนก็ยังมาอยู่ในพื้นที่
เป็นยอดอะไร
อะไรนะก็ ยอด สถานการณ์ สถานการณ์ คือเอาล้อจากข้อความผมมาแล้วก็เอาหัวข้อมาใส่ผมมีชื่ออยู่แล้วในข้อความในไลน์อ่ะ นึกออกใช่ไหม เอาเอาหัวข้อนั้นแหละมาใส่แล้วก็เป็นสถานการณ์นั้นแล้วก็เอาหัวข้อแต่ละอันที่ผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีวรรคไว้อ่ะ เออแล้วก็มาใส่ นะครับ ครับขอบขอบคุณนะครับ ใจยังสั่นอยู่ค่ะคงนอนไม่หลับนะคะคืนนี้ก็ยังไงถ้าถ้าถ้านอนอยู่อะแล้วมันมีอาการอาการอ่าอะไรก็ตามนะครับ เราสิ่งแรกที่เราต้องทำคือเราต้องออกไปในที่โล่งนะครับ ถ้าใครที่เจอแผ่นดินไหวเป็นครั้งแรก ใครที่ยังไม่เคยเจอเนี่ย ทุกครั้งที่แผ่นดินไหวเนี่ย เราต้องออกไปที่โล่งนะครับ ได้ครับคุณน้ำถ้าถ้ามีลิงก์แปลกๆส่งมาให้ดูได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะช่วยดูว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่านะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆครับ วันนี้วันนี้อย่างน้อยได้มาเจอทุกท่านก็โอเคครับ วันนี้อยู่ที่เยอรมนีมา ยี่สิบห้า ปีแล้วก็ดีใจมากที่เป็นห่วงประชาชนขอบคุณนะครับ คุณน้ำพริกมาดามสาลี่นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าเข้ามาดูด้วยนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ผมมาอัปเดตสถานการณ์นิดนึงแล้วก็เห็นข่าวว่ามันมีมิจฉาชีพอาศัยเหตุแผ่นดินไหวแล้วก็สร้างลิงก์ส่งไปให้ทุกคนกด หวังว่าจะเผลอเผลอเผลอไปกดนะครับ มีคุณกาญจนาบอกสอนให้เล่น TikTok แบบสดๆนะครับ ก็คือถ้าเจอลิงก์แปลกๆเจอลิงก์ข่าวที่ไม่ได้เป็นลิงก์ที่คือคือให้นึกอย่างนี้ครับเอาเป็นว่าถ้าสมมุติเราอยากอ่านข่าวเนี่ยเวลาเราอยากอ่านข่าวอะไรเราก็จะกด search Google ใช่ไหมครับ แต่พวกที่ชอบเอาลิงก์มาแปะในคอมเมนต์ต่างๆในเพจต่างๆเนี่ยพวกนี้มิจฉาชีพซะส่วนใหญ่ มันเหมือนต้องการให้เราคลิกไปแล้วเราก็ไปเจอแบบเหมือน clickbait ก็ตามกดหลอกเอาข้อมูลก็มีนะครับหลอกให้ไปซื้อของก็มีบางคนไปติดไวรัสก็มีนะครับมันมันมีหลายอย่างเลยในการแนบลิงก์มาให้เราโดน นะครับก็ไม่อยากให้ทุกคนไปหลงเชื่อมันนะครับ ส่วนมิจฉาชีพที่อยู่ใน TikTok ยังมีอยู่เยอะนะครับก็ต้องระวังนะครับคุณคุณลุงสวัสดีทุกท่านนะครับ โอเคครับคือเดี๋ยวผมคงขออนุญาตทำงานต่อแล้วนะครับก็อยู่อยู่ที่หน้างานเดี๋ยวยังไงจะมีน้องมีน้องตลับเมตรเข้ามาไม่รู้อยู่ไหนแล้วโอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ save เป็น save เป็นไฟล์ย้อนหลังเอาไปดูก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวผมต้องช่วยทำสรุปผมตอนนี้ผมสรุปสถานการณ์ทุกทุกชั่วโมงเพื่อรายงานผู้บัญชาด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับไปเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะหาเวลามาไลฟ์กันเลยก็เตือนภัยเป็นเรื่องเป็นราวนะครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับคิดถึงทุกคนนะครับสวัสดีนะครับ